สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี นะครับสวัสดียามเย็นครับผม วันนี้อยู่กับผม suriya Channel นะครับของดีวิถีบ้านเรา วันนี้มาอัปเดตนะครับแปลงอ้อยที่ปลูกไปเมื่อตอนประมาณเดือนกุมภาพันธ์นะครับ อัปเดตให้ดูนะครับผม ช่วงนี้เมื่อคืนฝนตกนะครับผม ฝั่งโน้นนี่เขียวขจีเลยนะครับ โอ้โห อันนี้ปลูกท้ายสุดนะครับผม อันนี้ไม่ค่อยงอกนะครับ วันนี้ก็เลยเอารถไถนะครับ เมื่อคืนฝนตกเอารถไถมา ลื้อเอานะครับส่วนที่มันงอกนะครับแถวนี้ นี่นะครับ เอาไปซ่อมแซม จุด ฝั่งนู้นนะครับ จุดที่ว่ามัน ห่างนะครับไม่ค่อยงอกเปอร์เซ็นต์การงอกไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่ได้ปลูกต่อเนื่องนะครับช่วงเมื่อกี้มีธุระนะครับผมโอ้โห มี นี่นะครับ สามารถเอาไปปลูกได้ครับผมเอาไปซ่อมแซมสวนที่ห่างนะครับ นี่ต้องเอารถ อีกทีหนึ่งนะครับผม ก็ใช้ริปเปอร์นะครับผม ขุดเอาเลยนะครับจะได้ไว เดี๋ยวปูเป้สาวเมืองช้างมาตามนะครับวันนี้มาช่วยซ่อมแซมให้เสร็จนะครับ เพราะว่าเดือนนี้ก็ต้นเดือนพฤษภาคมแล้วนะครับ บ้านเราก็เริ่มฝนตกแล้วนะครับอากาศก็เริ่มโอเคหน่อย สำหรับช่วงเมื่อกี้ก็โอ้โห แดดนี้ร้อนมากเลยนะครับ นี่ครับแปลงนี้ไม่ค่อยงอกนะครับ ส่วนฝั่งนู้นจะเก็บไว้นะครับเป็นพันธุ์ปีหน้านะครับขยายมาฝั่งนี้นะครับผม นี่ฝั่งนี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับเดี๋ยวไปอัปเดตให้ดูฝั่งนู้นนะครับแล้วก็ ตอนซ่อมแซมอ้อยนะครับ นี่นะครับ เอาไปปลูกต่อได้นะครับผม นี่ก็เดี๋ยว ไปถ่ายให้ดูนะครับผมข้างบนรถ ลักษณะเป็นยังไงนะครับ นี่ก็เหยียบแปลงเลยนะครับผม ริปเปอร์ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับผม ถ่ายลำบากหน่อยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปเจอกันตอนซ่อมแซมอ้อยเลยนะครับผม สวัสดียามเช้าครับผม หลังจากเมื่อคืนโอ้โหผม ตอนแรกว่าจะถ่ายให้ดูนะครับ ตอนที่ผมมาซ่อมอ้อยนะครับ ทีนี้โอ้โห พากันเร่งเกิน รีบนะครับ เพราะว่ามืด เดี๋ยวมันมืดก่อนนะครับ ก็เลยมาอัปเดตให้ดูตอนเช้านะครับผม นี่ครับ อ้อยของเรานะครับ อายุอ้อยสองเดือนแล้วนะครับผม ประมาณสองเดือนเต็มนะครับ อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผม Suriya Channel ของดีวิถีบ้านเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของการปลูกอ้อยนะครับ ปีนี้ผมปลูกอ้อยข้ามแล้ง แปลงนี้สิบเอ็ดไร่นะครับผม โอ้ ครั้งรอบก่อนก็โดนวัวควายกินไปเกือบหมดแล้วนะครับผม ช่วงที่กำลัง งอกใหม่ๆนะครับ นี่ผมก็มาจัดการได้นะครับ ก็ไปคุยกันเคลียร์กันที่บ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับ เจ้าของก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับผม นี่อ้อยของ อันนี้อ้อยก็ โดนฝนนะครับเมื่อคืน ฝนโดนฝนครั้งแรกในรอบสองเดือนนะครับผมโอ้โห ฝนทิ้งช่วงยาวเลยนะครับ นี่ร่องรอยที่ว่าโดนวัวควายกินก็ยังเหลืออยู่นะครับผม ส่วนฝั่งโน้นก็ กำลังสวยเลยนะครับผมแต่กออย่างดีเลย ผมนับดูวันก่อนนะครับผมนับได้สิบสี่ต้นนะครับ กอเดียวนะครับผมโอ้โห นี่ครับ ก็กำลังสวยนะครับผม ไงก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับอย่าอย่าลืมกดติดตามนะครับผม ก็คอมเมนต์แนะนำมาได้นะครับ ยาก็ ผมขูดไปสองรอบแล้วนะครับ ยาก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับผม ปีนี้อ้อยราคาดีนะครับผม โอ้ถือว่าโอเคอยู่นะครับ น่าจะหมดหนี้อยู่นะ น่าจะมีเหลือบ้างอยู่นะครับ ลงมา อากาศเริ่มเย็นลงแล้วครับบ้านเรา ยังไงก็ขอบคุณคลิปที่แล้วที่ว่าเจอดงหนูนะครับ อี พี ห้านะครับโอ้โห ยอดวิวถือว่าโอเคเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ พามาดูแปลงอ้อยนะครับอัปเดตแปลงอ้อย นี่นะครับ กำลังสวยนะครับผม ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกด subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม คอมเมนต์ให้กำลังใจ suriya Channel ด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็ยังไม่ผ่านกดสร้างรายได้เลยนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับไม่เป็นไร อ๋อ สู้ต่อไปนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับคลิปนี้อัปเดตแปลงอ้อย ให้ดูนะครับ suriya Channel นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ